ครับพี่น้องไล่ได้ของยายไผ่กับบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ เห็ดละโงกงามๆสวยๆครับ เห็ดละโงกงามๆสวยๆเห็ดปวก
มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บมาเก็บมาเก็บเฮ็ด
ดอกดู มาเก็บน้ำกันครับผมไปติดตามชมได้เลยครับ
เก็บเด้อ ไปมาวังหันเด้อพี่น้องผู้ละเมื่อยเบิดผู้ละเฮ็ดเฒ่าซ้ำผู้เก็บผู้ละ
สวัสดีครับพี่น้องบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะของเฮามื้อนี้ครับ สิพาพี่พาน้องไปหาเลาะเก็บเห็ดละโงกล่องเบิ่งครับพี่น้องหลังจากพายุตก ฝนมาฟ้าลง เลาะเก็บเห็ดเบิ่งครับหามีเห็ด ละโงกเห็ดขาวเห็ดหยังนะครับมื้อนั้นบ่าวไก่เก็บเห็ดกะ ได้พอได้แกงน้อยๆผัดใส่ไข่ครับ ก็ได้ มื้อนี้สิลองเลาะไปน้ำโคกครับ ย่างเลาะโคกไปเบิ่ง ไปกับยายไผ่เสือบักกะแลงแล้วครับ เราย่างดอมๆไปทางหน้าพุ่นนะครับ ไปครับพี่น้องเข้าป่าถ้าติดตามกันเบิ่งครับ ไปครับเข้าหอดป่าหอดดงยายไผ่เราเก็บอยู่พุ่นครับเราได้ดอกหนึงแล้วครับ หารอเบิ่งเนาะพี่น้อง ใส่เห็ดเจ้า
คุณน่ะได้ข้าวโจกโคกที่นั่น โอ้
เบิ่งอยู่มือนั่น
นี่พี่น้องสวัสดีค่ะเฮ็ดละโงกเกิดค่ะ มาเก็บเด้อ
ยายไผ่ได้ดอกหนึงปื้นมาดอกไงแต่พี่น้องครับ
อืมพุ่น
ปาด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  นี่โล พุ่นบ่าวทีมเห็นอยู่พุ่นครับจักไปเห็ดหยังว่าสันบ่าวทีมว่า บ่
มันอยู่หัวกองหนึ่งเขาสิเรียกว่าผม
บ่าวทีมบ่ฮู้ว่ามันเห็ดอีหยังว่าสันไปเบิ่งครับ อยู่บ่ไกลเถียงนานะครับ
เก็บเด้อเขาสิไปเก็บให้เด้อ
ปาดพี่น้อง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 มีอิหยังเกิดขึ้นนะพี่น่ะ ปื๊ดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็ดละโงกขาวนะ นะพี่น้องพี่น้องปาดเห็ดละโงกขาว บ่าวทีมเก็บเอานี่นี่นี่ไว้ไว้ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
เก็บจั่งใดล่ะบาด
เออก็ค่อยเก็บเอานี่ล่ะสิเก็บจังไหน ปาดพี่น้องเห็ดละโงกขาวก็จังไหนมาเกิดคักแต่พี่น้อง ปาดเห็ดละโงกขาวอุ้ย แบบงามพี่น้องแบบงามแบบงามแบบงาม บ่าวทีมเก็บรัดทางคุณครับ โอ้ย เห็ดละโงก เกิดอยู่ตามโคกตามป่า โอ้ยพี่น้องปาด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 เฮ็ดจังไหนแนวนี่มันจังสี จนบานที่หมดแล้วครับพี่น้องโอ้ยคักคักคัก
คือจั่งไข่
เบิ่งของเห็ดหรอ ครับคือจังไข่ว่าซั่นบ่าวทีมว่า เห็ดละโงกเก็บมาบ่าวทีมเก็บมา โอ้ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็ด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  เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกบ่าวทีมเก็บมาหน่อย บ่าวที่บ่ได้ใส่เสือมาครับ
ก็จะตื่นขึ้นมาหัน
ว่าบ่าวไก่มาเก็บเห็ดเพิ่นก็เลยแล่นเข้าเกียร์สุนัขมานำบ่าวไก่เลยครับ เสือก็บ่ใส่ครับหยังมาหลายจะน้อยสิไล่ขาเพิ่นเมื่อไปหาใส่ผ้าใส่แพรนะครับ ยุงสิจ่อหัว อยู่ใกล้ๆครับ โคกเก็บเห็ดก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่ใกล้เถียงบ่าวไก่อยู่หน้าบ่าวไก่อยู่นี่แหละครับ โอ้ยคักคักพี่น้อง โอ้เห็ดบ่หลายดอกสิเต็มตาล่ะพี่น้อง โอ้นี่เห็ดอันนั้นตัวนี้เห็ดเพิงอันยูคาตัวพี่น้องนะ เห็ดเพิงยูคาครับพี่น้องนั่นดอกให้น้อยอันครับ บ่ดอกครับข้านต้มมันขม
เรื่องทำไป
ไปครับเลาะน้ำบ่าวไก่ไปอีกครับพี่น้อง ยัง
ใครมีแนวบ่มีแนว
เห็ดเพิงขมยูคาก็มีครับ ไปบ่าวทิมเลาะไปเรื่อยเบื้องเฮา น้ำกันแท้ไปนี่ ครับพี่น้องเบื้องของยายไผ่ครับ หมู่หนึ่งของเราบู้ยมีแต่เห็ดละโงกเลยพี่น้อง
เฮ็ดละโงกพี่น้อง
ของบ่าวไก่พูล่ะ
ดอกตูมมันอยู่ใต้จังสันเอาบ่
ดอกตูมมันท้องดอก
อืม
โอ้ยพ่อแกงบักไงล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกจังไดมาร้อนเกิดบ่แม่นยามแถบาดนี้
มื้อนั้นกูมาเลาะเบิ่งมันบ่เห็น
ปาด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 สิเต็มตาล่ะพี่น้องมีแต่ดอกบานๆ
เฮ้ย เห็ดไข่ เห็ด
ไข่เห็ด
ว่า
โอ้ อืมเต็มตาบ่าวไก่บ่าวไก่สิได้เอาขึ้นเมื่อไหวก่อนได้พี่น้องแนวนี่บ่ได้มันสิมุนครับ
คือจังไข่เนาะ
อื
มัน
ม
หามัน
เห็ดพี่น้องพี่น้อง
กำแพงหลาย
พูดล่ะมีดอกไงครับ
ว่า
เต็มตาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
อย่าเท
เห็ดสองหมู่เต็มตาเลยครับ
ไปสิย่างไปย่างไปทางขา
ไปครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเขา
โอ้ยนี่กูเลาะป่านี่มันเกิดนี่กับเลาะมาเด้อมันอีดงนี่มันเกิดนี่
ดอนนี่อีกครับ ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาป่านี่ครับ
มันเลาะ ใส่เอามาเสียมกูกูสิไปมาไปมาทางขา กูสิไปเอาว่ามันสิเกิด
ยายไผ่เสือบอกกระแรงสิไปอีกดงหนึงครับ
นี่ ป้านี่ป้าป้านี่ละบ่ได้เก็บเดียวนี่กูก็เก็บที่ป้านี่ละโพด
ไปครับพี่น้องเลาะไปเบิ่งอีกครับ ครับพี่น้อง หลังจากแยกทางกับยายไผ่ครับยายไผ่ไปดงหนึ่งบ่าวไก่ไปดงหนึ่งเราบ่หลงดอกพี่น้องทำหมู่นี้เรา คุ้นเคยแล้วครับ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องพี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งปาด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 
ออกบ่ได้
บ่าวทิมเกียบเตะ คุณครับพี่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 เห็นหลังโง่ครับพี่น้องเห็นบ่คุณ
อ๋อพี่
เออเด้ออยู่พี่
เออพ่อ
ปาด
เออลุย นั่นฟังนั้นนำ
เก็บเก็บมาเก็บมานี่ไข่ครับไข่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 พูดล่ะไข่เห็ดนะครับบ่แม่นไข่แนวอื่น
ไข่มังกร
ปาดไปไปไป
มีดอกเดียวนี่บ่
หมูเขาเจ้าเสียนหมูเขาเจ้าเสียนไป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  เก็บมาเก็บมาโอ้ยงามงามงามพี่น้อง โอ้ยมันคือไมโครโฟนนี่ล่ะโลโลโล
โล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 
เอ้ย
ไม่เชียงทอง
ไม่เสียงทองครับโอ้ยบ่แม่น
ต้องเชียง
ไม่ทองคำครับไม่ทองคำ
ว่าไม่ทองคำไม่ทอง
อืดไข่มันครับไข่เห็ดบ่แม่นไข่มันหรอกครับไข่เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดน้องครับ
เอาไปปลูกเลยป่ะเนี่ย
บ่ได้ครับ
อ่า
เอาไปไว้มันกันเหี่ยวครับ ไปไว้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
หมาก็จะไม่เฮายังพี่น้องเฮาน้ำบ้านน้ำเฮานะ เอ้ยไหลไม้ทองคำสิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง ไปครับเลาะน้ำบาก้อยเขาลงเลยครับ บอยทีมสอดออกป้องผลบอยทีม เลาะเขาดอนนี่แล้วครับขันห้าได้เฮ็ดอีก ไปครับรุ่นกันไปอีก ครับพี่น้องพี่น้อง บ่าวไก่เขามานี่บ่าวไก่เห็นเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดปวกนี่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 พี่น้องนี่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  เห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดปวกเอ๊ะพูดละพูดละ
เห็ดปวกอะไร
เห็ดปวกเห็ดปวกอุ้ยเก็บไปไว้เก็บไว้ยุ่งหลายพี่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 
เลือดออกแล้ว
เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกพี่บ่าวทีมเก็บอยู่ครับ พี่บ่าวทีมเก็บอยู่ครับลกได้ปะโอ้ยบ่ได้เอาเสียบเอาอันมา
ขามันหัก
ผ้าอะไรดึงตรงๆครับดึงตรงๆ เห็ดปวกพี่น้องพูดละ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 
โอเค
โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
เห็ดปวกสันมากระตุ้น
เห็ดปวกเห็ดกอเห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆคือเห็ดกระด้าง
เกี่ยวอะไรกัน
ที่ปลูกแล้วเขาเรียกเห็ดฟางอุ้ยเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกพูดละพูดละโอ้ย ข้อหักข้อแงน
โอ้ว้าว
เสียงหมูคนกำลังมาครับว้ายไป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  โอ้ย หมูคนกำลังมา สงสัยตาเหลี่ยม เซฟเอกครับครับ
เบิด
พี่ครับครับครับพี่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  พี่หมูนึงพี่น้องพี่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  ป้าพี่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 น้องพี่น้อง นี่ครับนี่
อ่านี่แม่นมัน
มันครับแม่นแม่นแม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ เออเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกครับเห็ดปวกเฮ้ยเห็ดปวกครับเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกพี่พี่น้องนะกำลังสิเกิดครับกำลังสิเกิด เฮ้ยเห็ดปวกเห็ดปวก หุ่นน้ำเบาทีมเคลียร์ออกแล้วพี่น้องคุณ น้ำเบาทีมเคลียร์ออกครับ
ใส่มัน
ครับน้ำเบาไก่พี่ โอ้ย เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก โอ้ยผีมูนึงข้างในพี่ครับในหมูนึง โอ้ยครับเห็นบ่พี่น้องพี่น้องอยู่ในใน ใส่สายตาเบิ่งพี่น้องพูนพี่น้องเห็นบ่มาบ่าวไก่เขาไปเบิ่ง พูนน้ำเบาทีมครับหมูนึง ครับพี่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 หมูเห็ดปวกพี่น้อง เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวบ่าวไก่มาเก็บพี่ก่อนพี่น้อง นี่ดีครับนี่ดี นี่ดีพี่น้องนี่ดี เห็ด
ยังนำ
ฮะ เห็ดปวกเขาดอพี่น้อง โอ้มีแนวมากินบ่ได้ค่าได้แทงมัน ป้าทางหลังก็มีพี่น้องป้าโถหมูใหญ่เจออยู่หมูนี่ นี่ครับ
คามีค่ะ
โอ้ยเห็ดปวกพี่น้องที่เต็มตาแล้ว ได้แน่อยู่มือนี้คือหมานแท่นอ คือหมานแท่นอแล้วคือหมานแท่นอ ลกเอาครับบ่ได้เอาเสียมาเฝ้า
เย็นจ้ะ
ครัวแถวนี้มึง มันตรงนี้ครับ หลังจากพายุมาทั้งฝนทั้งร้อนทั้ง ครึ้มเนาะพี่น้องเนาะ มาครับบุโกะครับบุโกะสายเหียน เป็นขี้กากขี้ฮิตขี้เหียนบ่เศร้าครับ หามาเบิ่งน้ำตีนโพ่นนั่นสิละครับเห็ดปวก โพ่นใดเคยออกเพิ่นก็ออก เพื่อนใดเคยมีเพิ่นก็มี ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ มันก็โดนๆจังพอเนาะครับเนาะแนว เห็ดปวกมันก็บ่เกิดเสมอไปคือเห็ดขาวเห็ดขาวก็เกิดย้ายไปเรื่อยเห็ดปวกก็โดนๆจังพอ โพ่นนี่บ่มีบ่ บ่มีบ่น้อ ไปครับลุ้นกับบ่าวไก่ไปอีกครับ พี่อีกครับพี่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 น้องพี่น้องมันย้ายเกิดมาพี่อีกครับนี่ โอ้ ข้อขาดข้อกินไป มันย้ายมาพี่พี่น้อง คุณครับดอกนึง โอ้ย เห็ดปวกครับเห็ดปวก เห็ดปวกเขาดอครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆเด้อครับมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาเก็บเห็ดปวกช่วยกันครับ ยุ่งกันหลายๆเนาะครับเนาะฝนตกขึ้น พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงเด้อครับมาเก็บเห็ดช่วยกัน หาแนวอยากน่ากินน้ำบ่าวไก่ครับพี่น้อง เอาไปต้มไปแกงไปผัดครับ ครับพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆน้ำบ่าวไก่นะครับ หกแน่พี่น้องมีตั้งแต่ปลาอันนี้ได้ครับ มีตั้งแต่ปลาเผ็ก หาเบิ่งพี่น้องครับพี่น้องครับนี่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 เห็ดปวกโอ้ยเห็ดปวกเขาว่าหลงวังหันเก็บเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกอุ้ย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 เห็ดละโงกขาวพี่น้องปุ้ยมูนี่ ห้าหกดอกพี่น้องพี่น้องพูดละ ป๊าดนี่เถอะบานเบิดล่ะ เท่าเบิดล่ะเท่าเบิดล่ะ เท่าเบิดล่ะพี่น้องเท่าเบิดแล้วเท่าเบิดแล้ว เอ้ย ได้ตั้งแต่อันนี้มัน โอ้ยเห็ดปวกโอ้ยเห็ดปวกเขาว่าหลงแต่เห็ดปวกเก็บเห็ดปวกบังหันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดละโงกขาวครับเห็ดละโงกขาว เอ้ย เท่าซะได้แก่ซะลาเบิดล่ะ โอ้ย เห็ดละโงกขาวแล้วเจ้า เอ้ยมีแต่ดอก สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เต็มกระตาซะแล้วเรา กระตากับกระตาเนี่ยน้อยพี่น้องเอ้ย กะวานสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นยามมันหลงที่บงแดนมาทางไหนเนี่ย คู่มือนี่ผิดแปลกฤดูครับสิเต็มตาแล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะ เต็มตาละบ่าวไก่ ยายไผลงไปรุมมาได้เห็นสวนเห็นเงียนกันเลยครับจักเราสิได้บ่ได้ ไปครับลุ้นกันเบิ่งอีกครับพี่น้อง เลาะไปนี่แหละครับ มันหกพี่น้องครับมันหก หกปลาอัน เพกครับ กกเพกหลาย ไปครับลุ้นกับบ่าวไก่อีกครับ ครับครับพออีกแล้วครับพี่น้องพออีกแล้วโอ้ย เห็ดละโงกขาวพี่น้องเห็ดละโงกขาว อุ้ยเจ้าจังน่ารักเหลือเกินเจ้าเห็ดละโงกขาวตุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะครับนี่แต่ตุ่มบักใหญ่โพโวว่ามันไมโครโฟน คุณดอกหนึ่งสองดอกครับพี่น้อง อุ้ยพอละพอละพอละพี่น้องพี่น้องพี่น้อง มันไมโครโฟนครับ ฮัลโหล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  test หนึ่งสองสาม ครับวันนี้บ่าวไก่มาเก็บเห็ดนะครับ โอ้ซ้อมเสียงพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดซ้อมเสียงซ้อมเสียงโอ้ วันนี้เรามาเก็บเห็ดที่ป่าแห่งหนึ่ง รู้สึกว่าเห็ดละโงกเยอะเหลือเกินหลังจากพายุเข้าแล้ว เห็ดละโงกสวยๆก็มีแมลงอะไรไม่รู้ไม่ทราบชนิดมากิน ก็แหว่งไปครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> ซ้อมเสียงพี่น้องซ้อมเสียงเฮ้ยสิเต็มตาเลยครับบ่าวไก่สิเต็มตาแล้ว ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ มาเก็บเห็ดกับกันนำกันครับให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับ อยู่เป็นแรงแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ติดตามบ่าวไก่ไปเรื่อยๆนะครับ บ่าวไก่สิพาพี่น้องเลาะ หาปลาแหน่หาเห็ดแหน่ ยามเห็ดก็หาเห็ดยามปลาก็หาปลานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตคนบ้านๆ อีสานบ้านเฮาไปเรื่อยๆครับ ไปครับรอไปอีกครับ ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกเฒ่าครับพี่น้องเห็ดปวกเขาดอเฒ่า บ่เอามันหรอกเนาะครับเนาะมันหน่อยดอก ปล่อยมันเป็นเสือเพาะเสือต่อไปเนาะครับเนาะ หาเพาะเสือต่อไปครับพี่น้อง หาเราเอาดอกนุ่มๆดีๆครับ มันก็เกิดบ่หลายดอกครับ นี่ครับสอบเกิดน้ำพ่น เขามาหาเลาะเบิ่งตีนพ่น เสียมก็บ่ได้เอามาดอกพี่น้อง มาแบบลูกทุ่งมาแบบในดอกในดอก ครับ ตามบ่าวไก่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นไปนำกัน ขอบคุณพี่ครับพี่น้องหลังจากบ่าวไก่กับ
นี่
ยายไผ่เสือปกกะแลงเล่า
มาจะเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
เสียบักเล่นขาดเบิดแล้ว
ปวกมาครับ นี่ครับรายได้ของมือนี่ครับสรุปรายได้วันนี้โอ้มีแต่จูมงามพี่น้องมีจูมงาม
หมูปลา อันว่าบ้านว่าสังกะเทาซ้ำผู้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ยกูน่ะ
พูดล่ะ
มึงเนี่ย
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งปืดใหญ่กว่าหนาเล่าอีกเฮ็ดครับพี่น้อง
เท่า เท่าก็ผู้เก็บ
ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับที่เขามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่
ซ้ำผู้เก็บเอาโลด
ให้บ่าวไก่มีกำลัง สู่ต่อไปเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับเฮ็ดปวก
นี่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 
เขาดอน้อยๆที่ว่าบ่าวไก่เก็บ
ปอกพอด ปอกพอดดอกนี่นี่ ดอกน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> นี่นี่ให้เราโง่นี่แต่
จูมก็มีแต่จูมเอาจูมมีแต่มันหักครับพี่น้องใส่กระตาน้อยน้อย
ฮะ หัวหน้าขามันพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
ขาขาวปานยังพี่น้อง
ตั้งไว้ตั้งไว้เฉยๆ
นี่ครับขามันสุดของมันนี่
ตั้งไว้ สูดมันค่ะ
นี่มันยุงสีละครับพี่น้อง
เออเอ้ยสูดมัน
โอ้ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อครับ
ล่ะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ให้ร่ำให้รวยเด้อถูกเลขได้หลายเด้องวดสิมาพี่น้องเอ้ย
อ่าสวัสดีพี่น้องเน
สวัสดี่ จ้าโอ้ยฮ้อน